เกกระเทยแฟนคลับคอย เที่ยวมาขอตั้งหลายเอา ว่าอยากเต้าหน้าฮ้านปอกปอกแป๊ก ว่าอยากเต้าหน้าฮ้าน ว่าอยากเต้าหน้าฮ้าน อยากสิฟ้อนอ่อยผู้ชาย จัดกะเลยกะได้ บ่มียากพ่อแปร ลงศูนย์แหมพ่อปอกแปก ลงศูนย์แหมพ่อปอกแปก ลงศูนย์แหมนักดนตรี ผู้มีโอ้ยกำลังหนุน สนับสนุนในปีนี้ศิลปินผู้ไทยมามากมาย ให้สมใจพวกพี่น้องลุงป้า ผู้สู่คน โอ้ยเดละนางโอ้ย โอ้ยนอ เออเอยโอ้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 ย ลานา ลานา ไปเข้าไปเต้ยบัดนี้ครับ